ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดต Megalodon เสาร์นี้ครับ อัปเดตนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆครับ บางครั้งอาจจะลากยาวไปรวบยอดกับคริสต์มาสเลยก็ได้นะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมมาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนเกมอัปเดตเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็อัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่จะถูกอัปเดตเข้ามานั่นก็คือเบ็ดใหม่ครับทั้ง 10 คันนะครับเพื่อนๆโอ้โหเยอะมากนะครับผมเรียกได้ว่าผู้พัฒนาจัดหนักจัดเต็มครับเพราะก่อนหน้านี้อัปเดตในส่วนของดรฟีเนียสเนี่ยมีคนเขาบ่นกันเยอะครับบอกว่าคอนเทนต์มันน้อยไปอัปเดตทำวันเดียวก็หมดแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับผู้พัฒนาเขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ 10 คันเลยครับผมเก็บกันตาเหลือกเลยนะครับเพื่อนๆ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของเมกะโลดอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูในส่วนของเบ็ดก่อนกันแล้วกันนะครับเบ็ด2คันที่จะถูกอัปเดตเข้ามาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผู้พัฒนาเขาจะปล่อยมาทีละ2คันหรือปล่อยแบบตุ้มเดียว10คันเลยในส่วนของตรงนี้ต้องรออัปเดตจริงอีกทีหนึ่งนะครับผมคันแรกเลยนะครับอันนี้เขาเปิดให้โหวตในส่วนของ Content Creator หรือว่าเหล่า partner นะครับเพื่อนๆมันอันเดียวกันนะครับผมเอฟเฟกต์มันต่างกันลองสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรารออัปเดตจริงนะครับว่าอัปเดตมาจะเป็นคันไหนนะถัดมานะครับผมคันนี้เท่มากผมค่อนข้างชอบนะครับผมมีลายสายฟ้าจริงๆให้อารมณ์เหมือนถือดาบมากกว่าถือเบ็ดนะครับผม bloxth.com มีบริการใน map เพชรกูทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่นและจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับส่วนเบ็ดที่เหลืออีก 8 คันผู้พัฒนาเขาไม่ได้ให้ดูรูปแล้วก็ไม่ได้บอกข้อมูลนะครับเอา 2 คันนี้มาเรียกน้ำย่อยพวกเราก่อนนะครับผมในส่วนของ passive ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมขอกลับมาต่อในเรื่องของดรฟีเนียสเมื่อสักครู่นี้ที่พูดไปนะครับเพื่อนๆของดรฟีเนียสเนี่ยเขามีเวลาจำกัดอยู่ในการทำภารกิจเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมภารกิจปลดล็อกเบ็ดคันใหม่นะครับผมคือเราจะต้องตกกระดูกรวบรวมทั้งหมด 10 อันนะครับผมไปให้กับดรฟีเนียสแล้วดรฟีเนียสก็จะให้แผนที่เรามาจากนั้นไปยังเกาะใหม่เพื่อไปปลดล็อกลีลิกลอสเบ็ดคันใหม่อันนี้นะครับผมทีนี้ในส่วนของเวลาตรงเนี้ยถ้าเวลาหมดแล้วอะ ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าเวลาหมดแล้วนี่คือเราจะปลดล็อกเบ็ดใหม่ไม่ได้อย่างเดียวหรือยังไงนะครับผมเพราะว่าอัปเดตเนี้ยเพื่อนๆเมกะโลดอนน่ะมันจะต่อยอดจากเกาะใหม่ที่เราเพิ่งไปปลดล็อกเบ็ดลีลิกลอสกันเลยนะครับผมเกาะของเบ็ดคันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูในส่วนของคลิปดีกว่านะครับคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วเข้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผมอธิบายนะครับมาที่หน้า Twitter หรือ X ของผู้พัฒนาครับ Fisch on Roblox อันนี้เป็น Official นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามมากดติดตามกันได้ครับเวลาผู้พัฒนาเขามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่จะแจ้งให้เราทราบเนี่ยเขาจะแจ้งให้เราทราบในนี้นะครับผมเราจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกันนะครับเพื่อนๆ Explore the Ancient Isle and the Secret at it ho at AM นะครับผม Eastern Saturday นะแล้วก็มียอดไลค์ถึง 5,000 ผู้พัฒนาเขาก็จะแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับผมโอเคมาดูคลิปกันนะครับเพื่อนๆเปิดจอใหญ่เลยจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับผมเฮ้ย อะไร เมกาโลดอนไหม อันนี้เป็นเบ็ดใหม่นะที่เขาใช้เนี่ยเห็นปะเบ็ดเท่มากผมชอบมันเป็นทรงงอเหมือนกับเบ็ด pirate โอ้โหตัวใหญ่บึ้มเลยเมกาโลดอนนะครับผมเพราะว่ามีครีบเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นปลาฉลามนะครับเพื่อนๆนี่ครับเกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นโทเทมใหม่นะครับผมอ๋อเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูอันนี้คือ เขาเรียกอะไรสุริยุปราคานะครับผมที่ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เป็นอะไรนะบดบังพระอาทิตย์อะนะครับผมดาวอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงคนละอันกันนะอันนี้เป็นโทเทมเรียกอุกกาบาตนะครับผมมีโทเทมมาใหม่ด้วย2อันอันนี้เป็นที่โหแล้วก็เบ็ดใหม่ด้านหลังตรงนี้ผมเห็นแล้วเบ็ดคือผู้พัฒนาเขาน่าจะใช้ด้านซ้ายไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยครับในส่วนของ teaser เนี่ยเป็นด้านซ้ายนะเห็นปะภาพชัดไหมอันนี้สุดแล้วใช่ไหมคุณภาพวิดีโอ720คือสุดแล้วนะครับผมเบ็ดใหม่ก็ดูดีนะเท่ดีนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นแบบเป็นปีกเหมือนนางฟ้าเลยฮะ เป็นปีกเท่กว่าอันปัจจุบันที่มีอยู่อีกนะครับผมปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆมันผมจำชื่อเบ็ดไม่ได้นะรู้แต่ว่าที่เราจะต้องตกปลาให้ครบ 70% น่ะแล้วก็ไปซื้อได้นะครับผมในราคา 190,000 นะครับคันเมื่อสักครู่นี้เท่กว่านะครับผม อันนี้คือ NPC ใหม่นี่อันนี้เลยครับที่ผมให้เพื่อนๆดูตอนแรกนะครับผมนี่ในส่วนของถ้ำใต้น้ำนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นถ้ำใต้น้ำหรือไม่ก็ถ้ำใต้ แผนที่ใหม่นี่แหละนะครับผมใต้แผนที่ใหม่ที่เราไปเอาเบ็ดลีลิกลอสอ่ะเพื่อนๆอาจจะใช่นะครับผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาจะเอาไปยัดตรงไหนนะครับจะต้องใช้4คน1 2 3 4 4คนเพื่อเปิดประตูนะครับโอ้โหใครว่างจอยผมมาได้นะผมต้องการกำลังเสริมโดยด่วนถ้าอัปเดตแล้ว <laughs> เพราะว่าคนเดียวทำภารกิจไม่ได้นะครับผมหมุน4เสาเนี่ยเห็นไหมเป็นปริศนานะครับผมเราต้องแก้ไข puzzle ปุ๊บประตูก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับ ต้องมี4คนเลยฮะแล้วก็เข้าไปด้านในด้านในคือเบ็ดไม่เอ่ยเห็นแวบๆเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคล้ายๆกับแท่น enchant แฮะแต่ว่าของ enchant มันจะไม่มีด้านบนตรงนี้เหมือนแท่นตีบวกอะ่ะเพราะว่าขึ้นมาเหมือนที่ตีบวกดาบเลยนะครับในเกมอื่นๆก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตีบวกเบ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ปลดล็อกเบ็ดคันใหม่มีอยู่2อย่างที่เป็นไปได้นะครับผมเนี่ย จริงด้วยนะครับผมมีพวกตำราหนังสือแน่นอนครับเพื่อนๆเป็นตีบวกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาต่อในตัวเกมกันนะครับผมเพื่อนๆเบ็ด10คันเมกะโลดอน1ตัวนะครับผมทีนี้ในส่วนของเมกะโลดอนเนี่ยบอกเลยว่าเบ็ดธรรมดาไม่สามารถตกได้อย่างแน่นอนนะครับผมเราจะต้องมีอยู่2อย่างนะครับผม2ส่วนหลักๆในการตกเมกะโลดอนนั่นก็คือน้ำหนักกับความยืดหยุ่นนะครับผม ให้มี 2 อย่างนี้เป็นหลักแต่ถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างเดียวเท่านั้นก็เน้นไปที่น้ำหนักนะครับผมความยืดหยุ่นเป็นรองผมว่าน้ำหนักเขาเนี่ยต้องมากกว่า 3,000 กิโลแน่นอนนะครับปัจจุบันเรามีเบ็ดกี่คันบ้างมาดูกันนะครับผมอันนี้เอาตั้งแต่ผู้เริ่มต้นเลยนะครับผมผู้เริ่มเล่นใหม่งบไม่เยอะนะครับก็แนะนำเป็นในส่วนของ Steady นะครับผมคันนี้เลยรับน้ำหนักได้มากสุด 100,000 กิโลครับคันนี้สามารถนำไปอัดเมกะโลดอนได้นะครับผมในส่วนของ buff นะครับ Enchant เนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็น Control หรือว่า Resilient ก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำเป็น Control มันจะแบบเล่นง่ายกว่าถ้าเล่นในมือถือนะครับคันถัดมามีงบอีกนิดนึงในราคา 20,000 Reinforced Rod นะครับผมเพื่อนๆ Reinforced Rod เนี่ยน้ำหนักเขาคือ Infinite เลยนะครับผมถ้าได้คันนี้ก็จะดีมากๆนะครับเราอาจจะได้แบบตัวแบบน้ำหนักอาจจะมาแบบหลักแสน up ก็ได้นะครับเพราะเมกะโลดอนมันเป็นแบบสัตว์ทะเลที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วอะนะครับผมถ้าพูดถึงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในยุคดึกดำบรรพ์นะครับเพื่อนๆจริงๆมันมีใหญ่กว่าเมกะโลดอนอีกนะว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าเมกะโลดอนก็แล้วกันเพราะมันดุร้ายนะครับ ขยับมามีงบอีกนิดนึงครับก็เป็นในส่วนของ King Lord นะครับเฮ้ยเดี๋ยว Travel Merchant มา Travel Merchant เนี่ยอยู่ตรงไหนของมูดวุนเนี่ย ตาลุง ลุงน่าจะพายมาไม่ถึงมั้งคือข้อความขึ้นบอกก่อนแล้วเดี๋ยวก็คงพายมานะครับอีกสักพักหนึ่งผมเดานะ กลับมาต่อเรื่องเบ็ดก่อนเพื่อนๆในราคา 120,000 ครับ King Rod สามารถไปซื้อได้ครับผมไม่ได้บอกตำแหน่งในการซื้อนะเพราะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันหมดแล้วครับถ้าคนไหนเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้ครับสงสัยว่าเบ็ดไหนปลดล็อกตรงไหนยังไงสามารถ search ไปได้ใน Google หรือ YouTube เลยนะครับผม King Rod รับน้ำหนักได้มากสุดคือ Infinite ครับไม่มีจำกัดในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ Resilient ความยืดหยุ่นเนี่ย35นะครับเพื่อนๆแถม Passive คือตกปลาได้ใหญ่ขึ้น 15% นะครับบวก buff Sea King ไปอีก 10% เป็น 25% ครับผมได้เมกะโลดอนตัวใหญ่เบิ่มแน่นอนนะครับแต่ว่ามันมีในส่วนของลบ speed อะ45 เพื่อนๆแต่ในส่วนของตรงเนี้ยเราใช้เหยื่อไป combo ทดแทนได้นะครับผมก็ลองเอาไปจัดเซตเล่นกันดูนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมถัดมาอีกนะครับผมคันสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆผมคือไทเดนนะน้ำหนักมัน 6,000 ไงไม่รู้ว่าเมกะโลดอนคือตัวเล็กสุดกี่กิโลนะครับเพื่อนๆผมว่า 6,000 ไม่น่าจะพอมั้งหรืออาจจะพอนะครับอาจจะน้อยสุด 5,000 กิโลอะไรแบบนี้นะครับผมถ้ามัน 5,000 กิโลก็ได้อยู่นะครับเพื่อนๆแต่เบ็ดคันสุดท้ายที่อยากจะแนะนำคือคันนี้นะครับผม Lord of the Depth นะครับรับน้ำหนักได้มากสุด 30,000 กิโลครับน้ำหนักอาจจะดูน้อยครับแต่ว่า passive ของเขากับ status ของเบ็ดเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับผมแล้วมันมี stand ด้วยบางทีอาจจะได้เมกะโลดอนเบิลก็ได้จาก stand นะครับผมเพื่อนๆในราคา 750,000 นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบที่เรามีครับผมบางทีงบเราไม่ได้มีมากนะครับมีแค่นิดเดียวเนาะเพื่อนๆก็ ซื้อในส่วนของ Steady ไปได้ในราคา 7,000 ครับ 7,000 เนี่ยผมว่าเป็นเบ็ดที่ดีมากๆอ่ะในการตกเมกะโลดอนนะ อ่ะนี่ไงแกมาแอบขายอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมก็ไปยืนรอลุงอยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยลุงก็ไม่เคยพายไปตรงนั้นมาตรงนี้แทนครับในส่วนของมีทิกลอสครับผมซื้อเลยก็แล้วกัน 110,000 ซื้อให้เพื่อนๆดูนะครับผมสำหรับมีทิกลอสนะครับลองมาดู status เขาสามารถนำไปอัดเจ้าเมกะโลดอนได้หรือเปล่านะครับผมรับน้ำหนัก 2,000 กิโลโอเคคันนี้ตัดทิ้งครับไม่ต้องซื้อนะผมซื้อแล้วนะครับ เอาไปตกปลาตัวอื่นดีกว่าถ้าจะซื้อคันนี้นะเพื่อนๆเมกะโลดอนน้ำหนักมันน่าจะมากกว่า 2,000 อยู่แล้วนะครับผมมาเรื่องของเงินกันบ้างครับท้ายที่สุดคือเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงได้เบ็ดทั้ง 10 คันนะครับผมอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากเหล่า content creator แล้วก็ partner นะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ข้อมูลจาก Official นะครับผมเขาวิเคราะห์กันไว้ว่าต้องมีมากกว่า 1M up ไปจนถึง 5M นะครับจึงจะสามารถซื้อเบ็ดได้ทั้ง 10 คันนะครับวงเล็บไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจะปล่อยมาทีเดียวทั้ง 10 คันไหมนะครับผมบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าต้องรอดูอัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเบ็ดทั้ง 10 คันที่เขาบอกว่าจะมาเนี่ยคือมันมาแน่แหละครับแต่ว่าไม่รู้เขาจะปล่อยยังไงไงนะครับอาจจะทยอยปล่อยวันละคันก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะสัปดาห์ละ 2-3 คันอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งในส่วนของการอัปเดตจริงนะครับแต่ว่าฟาร์มเงินเตรียมไว้ก็ดีครับเพื่อนๆมีมากกว่า 1M ผมว่าสักประมาณ 5M ไปถ้าปล่อยมาพร้อมกัน 10 คันนะต้องมี 5M ถึงจะพอนะครับผมก็คือ 5 ล้านนั่นเองนะครับเพื่อนๆทั้งหมดคือเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับโดยภาพรวมใครยังทำภารกิจจากดร.ฟีเนียสไม่เสร็จก็แนะนำให้รีบทำนะครับผมก่อนที่อีเวนต์จะหมดเนาะใครมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ